ปัจจุบันนี้นะครับเทศบาลได้ปรับปรุงให้เป็นเมืองอยู่ดีคนมีความสุขและสิ่งแวดล้อมยั่งยืนรวมถึงเป็นเทศบาลแห่งการเรียนรู้และการบริหารจัดการที่ดีจนได้รับรางวัลจากกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมรางวัลถ้วยพระราชทานเทศบาลน่าอยู่ยั่งยืนยอดเยี่ยมระดับประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลนี้ทำให้พนักงานเทศบาลทุกคนที่มีส่วนร่วมมีความภาคภูมิใจในองค์กรของตนเองถือว่าเป็นความสำเร็จของเทศบาลนครนนทบุรีทุกๆคนครับ การจัดการขยะมูลฝอยอย่างยั่งยืนเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะลดปริมาณขยะนำขยะเปียกเนี่ยนะครับเอามาทำปุ๋ยกองปุ๋ยหมักรักโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องประชาชนเนี่ยก็จะได้ผลประโยชน์จากการที่นำปุ๋ยมาปลูกต้นไม้มาดูแลต้นไม้ต่างๆในส่วนนี้
เมื่อก่อนดิฉันคิดว่าขยะเนี่ยมันไม่มีค่านะคะ หลังจากไปเข้าโครงการทำปุ๋ยหมักจากเศษอาหารในครัวเรือนของเทศบาลนครนนทบุรี มันมีประโยชน์มากเลยกำจัดขยะในครัวเรือนได้ดีมากๆเลย และทำให้บ้านเมืองของเราสะอาดด้วยค่ะ
โครงการโรคระบาดโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับเป็นโรคระบาดที่มาใหม่ช่วงแรกๆนั้นมีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมากก็ทำให้เทศบาลได้ตระหนักถึงความสำคัญเทศบาลก็นำร่องโดยการที่จะซื้อวัคซีนเพื่อฉีดป้องกันให้กับพี่น้องประชาชนในส่วนนี้เราเป็นเทศบาลแรกที่ซื้อวัคซีนฉีดให้กับพี่น้องประชาชนเราจะมีศูนย์ แอล คิว ก็สามารถรองรับผู้ป่วยได้เป็นจำนวนมากแล้วนอกจากนั้นยังได้ฝึกอบรมให้อสมได้ไปเรียนรู้ในการที่จะป้องกันและไม่ให้โรคระบาดนั้นขยายตัวไปอย่างรวดเร็วที่จะดูแลพี่น้องประชาชน
หลังจากเทศบาลเข้ามาจัดการด้านสาธารณสุขเรื่องโควิด สิบเก้า ประชาชนก็รู้สึกสบายใจได้ออกทำมาหากินได้ใช้ชีวิตตามปกติได้ทำให้คนนนทบุรีมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ
พัฒนาเมืองเพื่อคนทุกกลุ่มในส่วนนี้นะครับเทศบาลได้ปรับปรุงสวนสาธารณะต่างๆนั้นทั้งหมดเจ็ดแห่งตัวอย่างเช่นสวนมงกุฎพยสลานแห่งนี้นะครับเราจะมีพื้นที่ที่สีเขียวเพื่อสร้างความร่มรื่นมีเครื่องเล่นเครื่องออกกำลังกายต่างๆครบเครื่องพื้นการออกกำลังนั้นนะครับจะเป็นพื้นยางที่มีความนุ่มพวกที่ใช้วีลแชร์นะครับผู้ป่วยเนี่ยสามารถเข้าโรงพยาบาลใช้บริการได้ในส่วนนี้ผู้สูงอายุเราจะได้มีการพบปะสังสรรค์ออกกำลังกายแลกเปลี่ยนความคิดเห็นส่งเสริมให้ผู้สูงอายุนั้นได้มีสุขภาพจิตสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงด้วยในส่วนนี้ครับนอกจากอาการบริการที่ดีแล้วเทศบาลจึงได้ตระหนักถึงความสำคัญนะครับของการที่จะสร้างพื้นที่สีเขียวและสร้างมลภาวะที่ดีให้กับพี่น้องประชาชนที่จะได้มีสุขภาพอนามัยที่ดีและแข็งแรงและสมบูรณ์แล้วก็สามารถที่จะดูแลพี่น้องประชาชนได้อย่างเต็มที่ในส่วนนี้
ปัจจุบันนะคะ มีพื้นที่สีเขียวค่อนข้างมาก ถ้าสิ่งแวดล้อมดีมันทำให้เรารู้สึกดีขึ้นค่ะ
วิสัยทัศน์ของเทศบาลนครนนทบุรีนั้นนะครับนครนนท์เมืองน่าอยู่ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีมีการบริการที่เป็นเลิศและบริหารจัดการที่ดีเทศบาลนครนนทบุรีเมืองสิ่งแวดล้อมยั่งยืนยินดีต้อนรับทุกๆท่านครับ